ชมอพยพคนไข้แม่เพิ่งคลอดลูกต้องหนีตายลงมานะฮะเป็นแผนปฏิบัติของแต่ละโรงพยาบาลจริงๆคือพอเกิดแผ่นดินไหวครั้งนี้เราเห็นแผนปฏิบัติการของโรงพยาบาลแบบโอ้โหอย่างเข้มข้นเลยนะ
ค่ะ ใช่
ครับในการที่อพยพผู้ป่วยที่มีความสำคัญลำดับต่างๆเนี่ยลงมาจากอาคารดูสิผู้สูงอายุก็ตามนะครับเจ้าหน้าที่พยาบาลตั้งเต็นท์กันด่วนเลยนี่
ตั้งเป็นสนาม
เออ
ไม่งั้นก็ คือต้องมีที่ที่พักให้เขาก่อนอ่ะใช่ไหมเพราะว่าเป็นผู้ป่วยอ่ะก็เป็นกลุ่มเปราะบางอยู่แล้ว
ครับ อ่าฮะ ใช่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ การเดินทางโดยเครื่องบินบ้างนะฮะ จะพูดคุยกับผู้อำนวยการการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยนะครับคุณกีรติกิจมานวัฒน์นะฮะ สวัสดีท่านผู้อำนวยการครับ
สวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ครับ
ครับผมภาคภูมินะคุณบุ๊คสุตกุลและคุณน้ำแข็งอริยานะครับท่านครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับในส่วนของสนามบินของเราวันนี้มีที่ไหนได้รับผลกระทบเรื่องแผ่นดินไหวไหมครับท่าน
ครับตอนนี้นะครับก็สนามบินที่รับผลกระทบก็จะมี4สนามบินหลักนะครับก็คือ เชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตและหาดใหญ่ขออภัยครับเชียงใหม่เชียงรายดอนเมืองและสุวรรณภูมิ
อ่าฮะ
นะครับ
เดี๋ยวนะครับท่านเชียงใหม่
ครับ
เชียงราย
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 ดอนเมืองสุวรรณภูมิ
ดอนเมือง
ดอนเมืองและสุวรรณภูมิครับ
ครับ
ค่ะ
ได้รับผลกระทบลักษณะไหนครับท่าน
ครับก็คือในตั้งแต่ช่วงที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวนะครับเราก็มีการระงับการบินชั่วคราว นะครับเพื่อตรวจสอบความ